อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โดน ปลาเก๋าอุ้ยขนุนตัวเบลอเลย นี่ ปลามันสุกง่ายปลาเนี่ย สดๆนะ น่ากิน ชิมก่อนครับ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาเหมือนเดิมครับคันไม้ไผ่ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับนี่ กุ้งทะเลสด วันนี้น้ำขึ้นนะน้ำโตขึ้นเต็มเลยเนี่ยไม่รู้ว่าลงกี่โมง เดี๋ยวลองดูหาปลากระทะใบขนุนครับไป อุ้ยเก๋า นี่ปลาเก๋ากินทุ่นจมเลย แจ๋วเลย อืมปลาปานครับ นี่ วันนี้น้ำขึ้นนะมาน้ำขึ้นเต็มเลย น้ำโตเขาเรียกน้ำโต นี่โดนแล้ว นี่ ขนุนตัวแรกที่ตามหามาแล้วครับ อือปลาอะไรไม่รู้ อืมไอปาน ปลาปานครับ หุยหลุด โดน ปลาเก๋าอุ้ยขนุนตัวเบลอเลย นี่ตัวโคตรใหญ่เลย เต็มเบ็ดเลยครับกินเบ็ดเข้าไปตัวเรียว กดครับ กดกดกด โดนแล้วโดนแล้วนี่ดูคันดูคัน โอ้ยขนุนไซส์ใหญ่อีกแล้ว อืม อืม ขนุนตัวเล็ก อืม ปลานกแก้วครับปล่อย โอ้โหเห็นไหมไอ้สากน่ะ ไอ้สากอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห โคตรใหญ่เลย นี่ มีครึ่งโลตรงเนี้ย ยังใหญ่ <laughs> อืม นี่ เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้กินได้เนี่ยคล้ายๆกับพงแดงอะ
ใจนี่เหรอ
ครับมัน ไหวเลาะครับ
เลอ เออตกง่ายดีเว้ย กินมาเนื้อพดกะปิ สวยดี เออตอดตอดตอด
นี่โดนแล้ว
ได้เว้ยตัวใหญ่วะ
นี่ปลากระทะ
โอ้ปลาท่าโอ้สวยๆเนาะ
อุ้ยหลายตัวนะไล่กินลูกปลา ไล่มันไล่กินปลาบอกนะเป็นพวก บัดสากปลาพงอ่ะ เนี่ยแถวเนี้ย อือหือหนำหลังตัวใหญ่ อืม ลูกมัน ตอดแรงยัง <laughs> ไอตัวนั้นแหละ ลูกมัน ลูกมันอีกแล้ว โดน นี่ ใบขนุนครับ กินเบ็ด อืมปลาปาน มาอีกแล้วครับ ลูกมัน
เห็นปลาเจวิ ขนาดตัวใหญ่ก็นะ ขนาดตัวใหญ่
ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ ปลาใบขนุน ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยตัวเนี้ย ตัวนี้มีครึ่งโลมีใหญ่ใหญ่เลยสองตัวได้ข้าวอีกแล้วครับ เห็นไหม ครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับว่าผมจะเอาปลานี่ไปทำเมนูอะไรครับไปครับ ครับมาครับ วันนี้ต้มยำ ปลาใบขนุนแล้วก็ปลาเก๋าตัวหนึ่ง นี่ครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วผมใส่มะขามเปียกไปหน่อยนะ ใส่หอมแดงด้วย เดี๋ยวเมนูเดี๋ยวคลิปหน้าไปตกปลาเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวทำเมนูนี่ครับที่ เอฟ ซี แนะนำแกงส้มใต้ อันนี้ต้มยำปลาไปก่อนครับ จะกินต้มยำร้อนๆสดร้อนๆนะตกปลามา ตากแดดมาอย่างเงี้ย ชื่นใจนะเห็นไหม น้ำมันเดือดแล้วนะผมตั้งน้ำไว้เลยตั้งน้ำไว้แล้ว ให้เครื่องสมุนไพรมันออกนะ นี่ ปลาตัวใหญ่ใบขนุน ผมตัดครึ่งนะแล้วมีปลาเก๋าตัวนี่ปลาเก๋าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะแต่ใบขนุนนี่ตัวใหญ่ เลยต้องตัดครึ่งเอา ใส่หม้อเลย นี่ใหญ่ๆนี่เบ้อเร่อเลย ตัวครึ่งโลครึ่งโลอ่ะ อ่ะเดี๋ยวใส่หม้อเลยครับน้ำเดือดแล้ว ใส่หม้อเลยนี่ ฟับเขาให้ นี่ปลาเก๋า ทดน้ำร้อนๆนะ นี่ก็กินได้หลายมื้อเลยนะ ฟับเนี่ย นะ เดี๋ยวปิดฝาก่อนครับรอน้ำเดือดแล้วปรุงรสชาติกัน ครับนี่ปลาเดือดแล้วน้ำ น้ำเดือดปลาสุกแล้ว ไหม สีสันน่ารับประทาน ปรุงรสชาติเลยครับน้ำปลา ชอบรสไหนเอาปรุงรสนั้นเลยนะ กะเอา ปรุงง่ายๆมะขามเปียกผมใส่ไปตั้งแต่ต้นแล้วนะให้มันเปรี้ยวมะขามเปียกนิดนึง แล้วค่อยใส่มะนาวทีหลัง ผงนัวครับใส่ไป เดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติอีกทีนึง ปลามันสุกง่ายปลาเนี่ย สดๆนะ น่ากิน ชิมก่อนครับ จืดไปนิดนึง น้ำปลาหน่อยครับ ได้อยู่ แล้วก็ใส่พริกครับพริกสดตำ นี่ เห็นไหม สดร้อนๆ กินข้าวร้อนๆน้ำล้างครกหน่อยครับ ใส่ลงไป ต้นหอมผักชีลงเลยครับ นี่ เป็นไง สุกแล้ว เราก็ ดับไฟแล้วก็ บีบมะนาวครับ นี่ ปิดแก๊ส บีบมะนาวเข้าไป เข้าไป นี่ หอมมะนาวขึ้นมาเลยนะ อร่อยเฉยไปครับไปกินข้าวครับ เอฟ ซี มาครับ เอฟ ซี กินข้าวกันนี่ พริกป่นคั่วเอง ใส่นี่ ไม่ใส่แบบในถ้วยต่างหากนะ นี่ แค่นี้พอ เพราะว่ามันเราใส่พริกสดแล้วไหมได้อันนี้อีกมันจะหอม นะกินข้าวกันครับ ดู ชิ้นใหญ่ น้ำราดเลย ร้อนๆเลยครับ หอมพริกป่นพริกขั่ว ดู ชิ้นใหญ่ๆนี่เอาเลยยกเลย ให้ดูเนื้อเนื้อปลา ปลานี่เป็นปลาเนื้ออร่อยมาก ทำอะไรก็อร่อย ดู ควันขึ้นเลยไหมเนื้อขาวๆมากินข้าวเลย เป่าหน่อยนะร้อน อร่อยเฉย เด็ดมาก เนื้อมันเยอะนะปลาเนี่ย หวาน เนื้อบานเลย สดกับน้ำอะไรอย่างนี้นะ ชื่นใจ เหงื่อแตกเลย ข้าวร้อนปลาก็ร้อน ควันขึ้นเลยไหม นี่ หอมแดง อร่อยเฉย เด็ดมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ